สวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook Live มติชนออนไลน์นะครับอยู่กับผมพลวุฒิ สงสกุลครับ เป็นประจำทุกวันอังคารกับการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับในวันที่ทุกกระแสข่าวการเมืองจะได้รับคำตอบจากที่นี่แล้วเราก็รวบรวมเรื่องเด็ดๆทั้งสีสันและก็สาระมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ เริ่มกันที่ สัญลักษณ์ประจำคณะรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์นะครับก็คืออีเวนต์ก่อนการประชุมครม.โดยก่อนการประชุมพลเอกประยุทธ์ ข้าราชการในสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้พร้อมใจกันใส่ผ้าไทยและก็ผ้าซิ่นนะครับหลังจากที่นายกได้ขอความร่วมมือให้ข้าราชการสวมใส่ผ้าไทยซึ่งถือเป็นหน่วยงานนำร่องในการดำเนินการนะครับโดยท่านนายกได้เชิญชวนให้ข้าราชการแต่งผ้าไทยและก็ผ้าซิ่นเพื่อรักษาเอกลักษณ์ของไทยและก็ส่งเสริมอุตสาหกรรมผ้าไทยโดยให้สวมใส่ในทุกวันอังคารและก็วันศุกร์นะครับ2วันด้วยกัน จากนั้นนายแพทย์ปิยสกล สกลสัตยาธรรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขได้นำคณะเข้าพบท่านนายกเพื่อจัด แสดงนวัตกรรมจากภูมิปัญญาไทยและสมุนไพร เพื่อประชาสัมพันธ์ งานสมุนไพรไทยเศรษฐกิจไทยอนาคตไทยซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 31 สิงหาคมถึงวันที่ 4 กันยายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ ระหว่างงานท่านนายกได้โชว์สมุนไพรประดู่ทุ่งนะฮะ เป็นสมุนไพรที่สกัดมาทำครีมหน้าขาวที่เดียวในประเทศแล้วก็ทดลอง กับสื่อมวลชนฮะทดลองก็คือเอาไปป้ายหน้าสื่อมวลชนสื่อมวลชนที่ถูกทดลอง ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นทีมงานภาคสนามของ matichon tv นี่เองทั้งสองท่านเลย พอนำครีมกับสเปรย์มาทดลองเสร็จท่านก็ชิมเค้กที่ทำจากดอกดาวเรือง แล้วก็น้ำสมุนไพรที่ทำจากดอกคุณนายตื่นสาย ชิมได้ไม่นานครับหลังจากนั้นก่อนที่จะไปเล่นกับเด็กๆซึ่งเป็นดาราเด็ก ท่านก็หันมาแซวผู้สื่อข่าวที่ถูกทดลองครีมนะฮะว่า แหมหน้าที่ทาครีมเนี่ย เหมือนโดนขี้นกเลย เดี๋ยวฟังบรรยากาศช่วงนั้นดูครับ
ลบหน้าซะก่อนมันขาวๆมันขี้นกเลย จ้า จ้าจ้าจ้า
คนที่เขาทำครีมมานำเสนอเนี่ยก็อาจจะตกใจนิดนึงเพราะว่าท่านนายกแซวว่าเหมือนขี้นกเนี่ยไม่รู้ว่าท่านชมหรือว่าท่านตำหนินะฮะ จากนั้นท่านก็แจกยาหอมอัดเม็ดให้กับสื่อมวลชนนะครับนายกบอกว่ายาหอมเนี่ยช่วยทำให้อารมณ์เย็น แต่ท่านก็แซวตัวเองนะครับว่าสำหรับท่านเองเนี่ยคงจะต้องใช้วันละ1 ขวดแล้วฮะถึงจะช่วยท่านได้ แล้วบอกว่านี่คืออนาคตของประเทศนะครับอยากส่งเสริมให้เป็นสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือว่า OTOP เพื่อนำขึ้นเครื่องบินและก็ขายให้กับนักท่องเที่ยว ผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบบอกนะครับว่าวันนี้ท่านนายกอารมณ์ดีมากๆเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามีตัวแทนนักแสดงเด็กมาร่วมงาน นายกท่านคุยหยอกล้อกับเด็กตลอดเวลาเลยครับ พร้อมกับบอกกับเด็กด้วยนะครับว่า หากอนาคตบ้านเมืองมีปัญหาให้โทษสื่อมวลชนครับอ้าว ฮะขณะที่อีกประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นใหญ่ทางการเมืองก็คือการ
แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวด้วย
ตั้งพรรคการเมืองทหารวันนี้นักข่าวช่วงเช้าไปดักถามพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยถึงกรณีที่สมาชิกสปท.บางคนออกมาให้ข่าวว่ามีเพื่อนนายกมาปรึกษาเตรียมตั้งพรรคการเมืองทหารนะครับพลเอกอนุพงษ์ท่านบอกว่าไม่เกี่ยวกับผมไม่มีความเห็นเรื่องนี้และท่านก็ไม่เอาด้วยฮะก่อนจะเดินหนีขึ้นตึกไปฟังเสียงท่านดูครับ
ไม่เกี่ยวกับผม ไม่มีความเห็น ไม่ตอบแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยนะ ไม่เอาหรอกไม่จะมาถามผมงั้นเลยก็ถามคนที่เขามาแสดงความเห็นน่าจะดีกว่านะ ผมไม่มีความเห็น ไม่มีความเห็น ตอบตรงที่สุดแล้วไม่เอา ถามเรื่องอื่น
ท่านรัฐมนตรีครับ เหมือนตอนนี้ฮะมีการปูดมาจากทางสตทฮะว่ามีกรมทหารเตรียมตั้งพรรคการเมืองอะไรเงี้ยจริงๆเป็นไงบ้าง
ไม่มีความเห็นครับ นะ
อีกกระแสข่าวหนึ่งก็คือการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับโดยช่วงเช้าก่อนการประชุม พลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้นะครับว่า ต้องรอคุยกับท่านนายกเพราะว่าเป็นความรับผิดชอบของท่านโดยตรงนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้ยังไม่มีการคุยกันเรื่องนี้หากมีการปรับเปลี่ยนก็คงเป็นเพราะงานเนื่องจากตนเคยเสนอท่านมาแล้วหลายครั้งแต่นายกบอกว่าขอดูก่อนนะครับ ส่วนกระแสข่าวที่ว่านายโอฬารพิทักษ์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรจะมีสิทธิ์มาเป็นรัฐมนตรีช่วยหรือไม่นั้นท่านบอกว่าท่านยังไม่พิจารณาในเรื่องนี้ แต่ว่าการเพิ่มตำแหน่งคงจะมีการคุยกันเร็วๆนี้นะครับโดยจะคุยกับท่านนายกเป็นหลัก แม้ว่าตนอยากให้ใครมาเป็นแต่ว่าถ้าท่านนายกไม่เห็นด้วยก็คงเป็นไม่ได้ keyword สำคัญของช่วงเช้า ก็คือแม้ว่า พลเอกฉัตรชัยอยากให้ใครมาเป็นรัฐมนตรีช่วยก็ตามแต่ว่าถ้าท่านพลเอกประยุทธ์ไม่เห็นด้วยก็คงเป็นไปได้นะครับรายงานข่าวบอกว่านายโอฬารเนี่ยเป็นคนสนิทของพลเอกฉัตรชัย พลเอกฉัตรชัยอยากให้มาช่วยงานเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะครับ อีกกระแสข่าวหนึ่งก็คือว่าถ้าขอคนมาช่วยไม่ได้ พลเอกฉัตรชัยก็ขอไปทำหน้าที่ดูแลกระทรวงอื่นครับ คราวนี้ช่วงหลังการประชุม ท่านนายกออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วก็มีนักข่าวถามถึงเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีมีการเอ่ยชื่อคุณโอฬารพิทักษ์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรว่าจะมีโอกาสเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์หรือไม่ท่านนายกท่านปิดประตูตายเลยครับท่านบอกว่าผมไม่รู้จักคนชื่อโอฬารครับ คุณโอฬารเป็นใครใครคือโอฬาร นักข่าวก็ตอบไปว่าคุณโอฬารก็คืออธิบดีที่จะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้ไง ท่านนายกบอกว่าแล้วจะเอาอธิบดีมาเป็นรัฐมนตรีทำไม เกษียณแล้วก็กลับไปเลี้ยงหลาน ถึงวันนี้ยังไม่มีแนวคิดที่จะเชิญใครมาเป็นนะครับ ส่วนกรณีพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกและก็พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกซึ่งจะเกษียณเดือนกันยายนนี้มีกระแสข่าวว่าอาจจะมีการตั้งเป็นรัฐมนตรีหลังเกษียณนะครับ นายกบอกว่าสื่อไปตั้งกันเองครับ ท่านเคยถามผบ.ทบ.แล้วว่าเฮ้ยอยากเป็นอะไรบ้างเขาตอบว่าไม่อยากเป็นนะครับ ที่ถามก็ไม่ได้ถามเพื่อให้มาเป็นรัฐมนตรีแต่ว่าแค่เป็นการคุยกันเฉยๆเมื่อถามว่าภายหลังเกษียณอายุราชการแล้วจะมีตำแหน่งให้ทั้งสองคนนี้หรือไม่ ท่านนายกบอกว่าทั้งสองคนเป็นสนช.อยู่แล้วแค่นี้พอแล้วจะเอาอะไรอีกลองฟังเสียงช่วงนี้ดูครับ
เห็นมันมีรายงานข่าวเรื่องรัฐมนตรีช่วยที่เห็นบอกว่าในส่วนของกระทรวงเกษตรจะมีคุณโอฬารพิทักษ์พึ่ง
ไม่มีละผมไม่รู้จัก ไม่มีไม่มีโอฬารใครใครคือโอฬาร
ก็เป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรที่จะเกษียณ
แล้วผมจะเอาที่ดีมาเป็นรัฐมนตรีทำไมเล่า
คือจะเกษียณในวันที่ 30 กันยายน
ก็เกษียณไปที่ก็กลับบ้านไปเลี้ยงหลานโน่น
แปลว่าท่านไม่มีคือณวันนี้ยังไม่มีแนวคิด
ไม่มี ไม่มี
เห็นท่านบอกว่ามันว่างอยู่2ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วย
มันว่างตั้งนานแล้ว
ค่ะแต่ว่าเหมือน
แล้วผมกะว่าจะเดิมว่าจะหาคนมาตั้งให้กับเขา และคนที่จะตั้งเนี่ยผมกำหนดเอง
นั่นเลยค่ะก็เห็นมีรายชื่อบอกว่าในส่วนของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรมีการหารือท่านมันมีรายชื่อ
ผมถามท่านเมื่อวานผมบอกว่าท่านไม่รู้จักเลยคนที่กล่าวมาทั้งหมดอ่ะ ว่าจะไปตั้งเติ้งท่านบอกไม่เกี่ยวยังไม่ได้พูดอะไรสักสิ้น ให้เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรี
แล้วในส่วนของที่มีรายชื่อท่านธีรชัยผบ.ทบ.หรือว่าท่านกรรมนาถรุดดิษฐ์ออกมาอีกเหรอคะคนนี้
ทำไมอ่ะก็คุณเป็นคนตั้งเองไม่ใช่เหรอคุณจะให้นี่โน่นขึ้นเป็นรัฐมนตรีก็มันไม่มีตำแหน่งไง
ไม่ ก็คือ
แล้วมีเขาก็ไม่มาผบ.ทบ.ครับผมให้เขาอยากเป็นแล้วไม่อยากเป็นครับ
ก็แสดงว่าตอนนี้ท่านถามแล้วแต่ท่านผบ.
ไม่ใช่ผมถามคือผมคุยเฉยๆอ่ะ
ทบ. ก็ไม่เป็นใช่ไหมคะ
ไอ้อย่างนี้ก็แหมไม่ใช่ผมไม่ถามว่าเป็นรัฐมนตรีว่าเปล่า
แล้วจะถ้าท่านทั้งสองท่านเกษียณเนี่ยจะมีตำแหน่งให้หรือว่าไปเป็น
ก็เป็นสรชอยู่เปล่านะ
ก็เป็นอยู่แต่ว่ามี
เป็นแล้วก็พอแล้วสิจะเอาอะไรอีกแล้ว
ค่ะ แสดงว่าในส่วนของรัฐมนตรีที่ท่านตั้งใจที่จะหามาท่านจะหามาจากคนนอกใช่ไหมคะ
จะไหนก็ไม่รู้อ่ะ กำลังหาอยู่เธอสมัครไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
น้อยก็เฉยๆนั่งไป
พอท่านนายกปิดประตูไม่ตั้งคุณโอฬารมาช่วยงานกระทรวงเกษตรของพลเอกฉัตรชัยแล้วก็ต้องจับตาดูต่อไปนะครับว่าการปรับครม.ที่จะมีขึ้นในอนาคตนี้จะมีการโยกเอาพลเอกฉัตรชัยไปดูแลงานกระทรวงอื่นตามกระแสข่าวก่อนหน้านี้หรือไม่กระแสข่าวที่ว่าถ้าไม่ตั้งคนมาช่วยงานท่านก็ขอย้ายไปดูแลงานกระทรวงอื่นครับ อีกเรื่องหนึ่งวันนี้นักข่าวไปถามท่านนายกเรื่องการปฏิรูปพรรคการเมืองนะครับพลเอกประยุทธ์กล่าวถึงความคืบหน้าในการปฏิรูปพรรคการเมืองว่าขณะนี้มีการตั้งคณะกรรมการปฏิรูปพรรคการเมืองซึ่งมีฝ่ายกฎหมายกำลังพูดคุยกันอยู่และก็ต้องยึดโยงกับประชาธิปไตยสากลแต่ว่าประเทศไทยหลุดไปจากกรอบนี้มากนะครับสิ่งสำคัญคือทำอย่างไรให้ได้คนดีเข้ามาสู่ระบบการเมืองวันนี้รัฐธรรมนูญพยายามร่างให้คนดีเข้ามาแต่ก็ถูกต่อต้าน ส่วนเรื่องนายทุนต่างๆท่านไม่ทราบว่าเป็นนักการเมืองจะต้องใช้เงินมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าตั้งแต่ท่านเข้ามาท่านก็ไม่เคยได้ใช้เงินเหล่านี้เลยที่จะทำให้คนมารักท่าน แต่ว่าเขาอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อดูแลประชาชนซึ่งต้องถามว่าเงินเหล่านั้นมาจากไหน ส่วนจะสามารถดึงคนรุ่นใหม่ๆให้เข้ามาเล่นการเมืองมาสนใจงานการเมืองได้หรือไม่นั้น ท่านนายกบอกว่าตั้งแต่ทำงานมา2 ปีพยายามหาคนรุ่นใหม่เข้ามาแต่ไม่มีใครเข้ามาสักคน ไม่ใช่เพราะว่าเขากลัวรัฐบาลรัฐประหารแต่เขาบอกว่าเขาไม่อยากเสียประวัติเพราะว่าต้องเป็นบุคคลสาธารณะที่จะต้องถูกก้าวล่วงในชีวิตและก็ต้องมีการแสดงบัญชีทรัพย์สินต่างๆลองฟังเสียงท่านช่วงนี้ดูนะครับ
ต่อไป
ขอถามค่ะ จุฑาทิพย์จาก The Nation ค่ะ
เนชั่น
ถามว่าถ้าเราจะปฏิรูปพรรคการเมืองกับนักการเมืองให้ยึดโยงกับประชาชนมากขึ้นแทนที่จะอยู่ภายใต้พวกนายทุนพรรคเราจะทำยังไงได้บ้างคะ
มีหลายอย่างนะที่เขาจะต้องอยู่ในขั้นทำกฎหมายปฏิรูปพรรคการเมืองมั้งตอนนี้ก็ทางฝ่ายใครล่ะสวทสนชฝ่ายกฎหมายกท.กำลังพูดคุยอยู่ตรงนี้ ว่าพรรคการเมืองจะทำยังไงแต่ทั้งนี้มันต้องยึดโยงกับคำว่าประชาธิปไตยสากลใช่ไหมล่ะ คราวนี้ของเรามันหลุดจากกรอบไปเยอะไง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือทำไงเราได้คนดีเข้ามาสู่ระบบการเมืองนั่นแหละคือประเด็นสำคัญ นะเราจะไปออกระเบียบอะไรก็ มันก็ไม่ได้อีกอะถ้าคนไม่ดีนะ มันต้องมีการระบบคัดกรองที่ดีวันนี้ก็ รัฐธรรมนูญเขาก็ร่างมาเพื่อจะให้คนที่ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเข้ามาการเมืองก็ยังโดนต่อต้านเยอะแยะหมด นะเรื่องนายทุนอะไรต่างๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันต้องใช้เงินอะไรมากน้อยขนาดไหนนะการเป็นนักการเมืองพรรคการเมืองผมไม่รู้ นะเพราะวันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เงินเหล่านั้นเลยนี่นะที่จะทำให้คนต้องมารักผมไม่ใช่แต่เขาอาจจะมีความจำเป็นหรือไม่ในการที่ต้อง ใช้เงินของสสไปดูแลประชาชนที่เขาบอกว่าเขาต้องมีไง ถ้ามีมาจากไหนอะนะอย่างวันนี้เนี่ยก็ นักธุรกิจใหญ่ๆมันก็ต้องอยู่นะในประเทศไทยก็ร่วมมือกับผมดีในเรื่องการทำงาน แล้วก็ไม่เห็นเสียสตางค์ให้ผมสักคนไม่ต้องมาบำรุงพรรคผม
ช่วงหนึ่งนักข่าวถามด้วยนะครับว่ามีคนเสนอให้ท่านเป็นนายกคนนอกท่านนายกบอกว่าไม่รู้เสียงนกเสียงกาขี้เกียจตอบครับ มีส่วนปัญหารถติดล่าสุดไทยถูกจัดอันดับเป็นประเทศที่รถติดอันดับหนึ่งของโลกนะครับนักข่าวก็ไปถามเรื่องนี้กับท่านนายกด้วยท่านบอกว่าต้องเข้าใจสาเหตุก่อนนะครับว่าปัญหารถติดคืออะไรแล้วที่ต่างประเทศเนี่ยเขาแก้กันยังไง เขาจัดการจราจรเดินรถใหม่กำหนดเลขทะเบียนเลขคู่เลขคี่ในการใช้รถแต่บ้านเราทำไม่ได้ ท่านยกตัวอย่างว่าเมืองนอกจะซื้อรถต้องมีที่จอดรถ แต่ว่าบ้านเราใครอยากจะซื้อก็ซื้อหมดนะครับ บอกว่าจำเป็นบางคนขับรถไม่เป็นเลยก็ซื้อรถแล้วก็เพราะว่านโยบายรถคันแรกไงต้องย้อนกลับไปดูถึงจะแก้ได้หากรัฐบาลออกกฎหมายบังคับใช้ก็โดนด่า แต่อะไรที่ต้องทำท่านนายกยืนยันว่าผมก็ต้องทำนะครับลองฟังเสียงท่านนายกเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหารถติดดูครับ
เมืองนอกจะซื้อรถต้องมีที่จอดรถ เมืองเราได้ไหมล่ะ ได้ไหมตอบสิ ทุกคนอยากซื้อรถหมดอยากมีรถจำเป็นไม่ใช่เป็นจำเป็น แต่เขาเชื่อในกฎหมายไง ดูประเทศที่เจริญเจริญแล้วสิ ซื้อรถต้องหาที่จอดรถให้ได้ก่อนไอ้นี่ไม่มีเดี๋ยวไปจอดข้างถนนเนาะ บางคนขับรถจะเป็นอะไรซื้อรถแล้ว นโยบายรถคันแรกอะ โน่นย้อนกลับไปดูโน่นผมถึงจะแก้ได้ถ้าทุกคนไม่รู้ปัญหามันก็แก้ไม่ได้หรอก เพราะจะให้รัฐบาลออกกฎหมายบังคับใช้ก็โดนด่าทั้งวันตำรวจก็โดนรัฐบาลก็โดน แต่อะไรที่มันเป็นต้องทำผมก็ต้องทำแค่นั้นเอง
ต่อเนื่องจากการแก้ไขปัญหารถติดนะครับล่าสุดหลังการประชุมครม.พันเอกหญิงทักษดาสังขจันทร์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่านายกได้ขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมที่ได้จัดทำหนังสือคลองผดุงกรุงเกษมสายน้ำแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมโดยท่านนายกได้ดำริเพิ่มเติมนะครับว่าอยากให้มีเรือเล็กๆเป็นเรือแท็กซี่ให้บริการพี่น้องประชาชนในช่วงสั้นๆบริเวณคลองผดุงกรุงเกษมเพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัด ขณะที่เรื่องการแก้ปัญหารถติดนายกบอกว่าได้ให้ความสำคัญและก็มอบหมายให้รองนายกฝ่ายความมั่นคงไปหารือร่วมกับกระทรวงคมนาคมว่าจะแก้ปัญหากันอย่างไรนะครับล่าสุดปัญหารถติดเป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงไปเรียบร้อยแล้วนะครับทิ้งท้ายประเด็น เรือดำน้ำครับท่าทีของรัฐบาลยังยืนยันว่าจะซื้อเรือดำน้ำจากจีนอยู่นะครับล่าสุดหลังประชุมครม.วันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่า เอาเป็นว่าถ้ามีสตางค์ก็ซื้อถ้าไม่มีสตางค์ก็เลิกซื้อคิดว่าน่าจะได้ซื้อในรัฐบาลนี้โดยต้องรอดูงบประมาณรายจ่ายประจำปีก่อนหากผ่านความเห็นชอบจากสภาก็จะรู้นะครับ คงจะต้องดูกันต่อไปว่าความฝันของราชนาวีไทยในการมีเรือดำน้ำเนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่แต่ว่าถ้าเกิดดันเรือดำน้ำให้เข้าไปสู่วาระการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ก็คาดว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรครับประเทศไทยคงจะมีเรือดำน้ำให้ได้ชมกัน วันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ